ถ้างั้นนะทุกคน บ๊ายบาย
二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上贴着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上贴着秦香莲的三。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งเกมเราจะมาเล่นกันภายในวันนี้นะครับน้องๆถือว่าเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นโฆษณานะฮะภายในโทรศัพท์ถูกต้องไหมฮะใช่แล้วทุกคนเกมนี้นะฮะคือเกมการสร้างสะพานกันนั่นเองครับน้องๆเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดนะฮะของเกมเกมนี้กันนั่นเองครับทุกคนมันจะเป็นยังไงกันน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนเลยยังไงครับน้องสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดลิงก์ไปช่องเราได้แล้วพบข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้บวกสี่บวกสี่ทุกคนบวกสี่บวกไปหนึ่งที <laughs> สุดยอดไปเลยทุกคนคือจริงแล้วอ่ะทุกคนเกมนี้เนี่ยเราสามารถทำการจ่ายเงินก็ได้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้อุปกรณ์หลายๆอย่างนะฮะที่สามารถช่วยเหลือเราได้ด้วยนั่นเองนะฮะโอ้ โคตรดีนะฮะแล้วคือแบบสีเขียวโนหนึ่งอะครับน้องๆไม่ตายเด้อนะฮะอะไรมันจะดีในรูปแบบนี้นะฮะทุกคน map นี้นะครับทุกคนจะมีทั้งหมดประมาณสามชั้นด้วยกันนะฮะและผมเนี่ยแนะนำน้องๆเลยนะครับถ้าเกิดน้องๆเล่นด่านนี้นะทุกคนเราเนี่ยควรฟาร์มนะฮะตอนประมาณด่านที่สองกันนั่นเองครับทุกคนว่าด่านที่สองนี้นะฮะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนที่จะมีคนเนี่ยขึ้นมาแบบเร็วๆแบบผมกันนั่นเองนะฮะบวกกับครับทุกคนมันจะมีประตูนะฮะเพื่อทำการบวกนะฮะในเรื่องของสะพานของเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆต้องเดินไปเดินมาในรูปแบบนี้โอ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 ้ my god <laughs> โอ้ my god งงอะดิงงอะดินี่นี่นี่รู้ก่อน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 โบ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 โอ้สุดยอดไปเลยทุกคนแล้วคือแบบว่าชั้นที่สามของเรานะครับน้องๆพี่อยากจะบอกให้นะฮะว่าเราไม่มีความจำเป็นเนี่ยที่ต้องทำการเก็บอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะฮะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับทุกคนไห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 นน้องเย็ด โอ้ my god โอ้ยผมเป็นคนที่หนึ่งครับน้องๆตายเถอะนะฮะและตัวเรานะครับทุกคนก็จะไปกระโดดโลดเต้นนะฮะอยู่ด้านหน้าเลยนั่นเองนะฮะคือแบบที่หนึ่งอะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับทุกคนเวลาเนี่ยมันก็จะทำการนับถอยหลังประมาณสามนาทีเลยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีที่สองแล้วก็ที่สามตามมาปุ๊บเกมก็จะทำการ restart ทันทีเลยนั่นเองนะฮะส่วนด้านบนนี้นะครับน้องๆก็จะมีท่า body นะฮะที่เราเนี่ยสามารถซื้อได้นะฮะอันนี้แหละเป็นท่าแรกนะฮะแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะกับ body เรานะตอนนี้นั่นเองแต่ก็น้องๆอยากได้ท่าอื่นนะฮะที่มันเฟี้ยวฟ้าวมากกว่านี้นะฮะน้องๆก็สามารถทำการกดซื้อได้เลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับทุกคนตรงกลางก็จะมีในส่วนของโค้ดด้วยนั่นเองนะคือแบบว่าเกมเนี้ยทุกคนดูเหมือนกับว่าจะไม่ต้องใช้เงินเยอะนะทุกคนแต่ว่ามันก็ใช้เงินเยอะในระดับหนึ่งนะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคน <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้โหโคตรกินเงินเลยนั่นเองนะฮะอันนี้น่าจะเป็นสะพานของเราถูกต้องไหมทุกคนซึ่งเราเนี่ยก็สามารถทำการอัปเกรดสะพานได้นะฮะจะเป็นเงินก็ได้นะทุกคนโอ้เป็นเงินนี่ประมาณเก้าสิบเก้า Robux เลยนั่นเองนะฮะเอ้ยเขาต้องการ trade กับเราอ่ะทุกคน <laughs> ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเกมนี้สามารถ trade ได้นะฮะว่าแต่ว่านายจะ trade อะไรให้กับเราเหรอเราไม่มีอะไรเลยนะ มันจะกดยืนยันให้กับเราวะทุกคนอ่ะเรากดยืนยันบ้างนะฮะสรุปแล้วคือ trade อะไรวะทุกคนฮัลโหลโบ มันคิดว่าเราน่าจะมีของ trade แน่ๆเลยทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่มีของ trade นั่นเองนะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับทุกคนว่าเกมนี้เนี่ยมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนั่นเองนะฮะเราสามารถกดปิดได้หรือเปล่าวะทุกคนผมคิดว่าน่าจะกดปิดได้นะอันนี้เป็น inventory ของเขานะฮะแล้วเราเนี่ยก็สามารถทำการเช็ค inventory ของคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะฮะเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคนถือว่าเป็นที่แปลกมากๆเลยนั่นเองนะฮะ วิ่งอยู่แค่นั้นเองอ่ะทุกคนสู้ๆเขานะลูกพ่อ โอ้ my god โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู map ถัดไปกันดีกว่าฮะทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนเกมจะเริ่มภายใน สิบ วินาทีแล้วนั่นเองนะครับน้องๆโอ้โหรอบนี้ผมคิดว่าเราอาจจะต้องแข่งขันกันเยอะหน่อยนะครับทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีคนเยอะมากๆเลยโอ้โอ้โอ้ประตูประตู โคตรแฮกกันทุกคนผมบอกให้นะฮะบวกหนึ่งก็เอาทุกคนโอ้โหยิ่งบวกสิบนี่ยิ่งดีนะฮะโอ้ยด้านหลังมันไปแล้วว่ะทุกคนโอ้โห ให้ตายเดี๋ยวทุกคนมันแย่งเรานะฮะโอ้ my god เอาจริงๆแล้วนะทุกคนผมก็ไม่เคยนับเหมือนกันนะทุกคนว่าในชั้นแรกเนี่ยเราจะต้องทำการเก็บทั้งหมดกี่ชิ้นกันนั่นเองนะฮะเราสามารถทำการใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะแต่ว่าเจ็ดสิบเก้า Robux เนี่ยทุกคน เป็นอะไรที่แพงมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆเอาได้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 โอ้โอ้ประตูประตูประตูทุกคนประตูบวกห้าโบ้งไปหนึ่งทีผมคิดว่าน่าจะถึงแล้วแหละดูจากทรงแล้วนะฮะไปดีกว่าฮะทุกคน bye bye เด็กๆ พี่ขอ run วงการไปก่อนแล้วกันนะน้องชายเยี่ยมทุกคนนี่ด้านหน้าเลยแล้วกันนะฮะบวกไปนะฮะบวกไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวกหนึ่งก็เอาทุกคนโอ้โห ไม่ได้สักรอบเลยครับน้องๆแล้วคือประเด็นคืออะไรว่าทุกคนตอนนี้ดูเหมือนกับว่าผมมาถึงแค่ชั้นสองคนเดียวเลยนั่นเองนะฮะเอ้ยสีเหลืองมันมาว่ะทุกคน แต่ว่ามันตกลงไปตายเรียบร้อยแล้วนะฮะไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นที่ปู๊บมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆอ่าเดี๋ยวเราทำการวิ่งก่อนนะฮะทุกคนโอเค แล้วก็มาด้านนี้นะฮะโอ้โห รอบนี้ผมบอกได้คำเดียวทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถเก็บได้แบบสบายๆนะฮะบวกสองก็เอาครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะมีใครขึ้นมาเปล่าโอ้โหสีเขียวขึ้นมาว่ะทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันหมดพอดีเลยนะฮะถ้างั้นนะทุกคน bye bye พี่ไปก่อนแล้วน้องชายโอ้พี่ไม่รอหรอกโอ้โหไอ้พวกนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่กระปุกมากๆเลยนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะเอ้ยบวกสามบวกสามบวกสามข้างหน้าครับทุกคนนี้บวกสามไปหน่อยนะฮะดูดิว่ามีใครมาหาเรากันอีกบ้างทุกคนโอ้โหสีแดงเยอะมากทุกคนให้ตายเถอะนะฮะเราต้องรีบเก็บเลยทุกคนคือถ้าเกิดสมมติว่าสีแดงมาปุ๊บนี่คือเราต้องทำการวิกเลยนั่นเองนะฮะน้องๆเอ้ยสีเขียวมาว่ะทุกคนแต่ว่าขอโทษด้วยนะครับทุกคนพอดีผมคิดว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยนะฮะแล้วก็บ้ง ได้ที่หนึ่งอีกแล้วทุกคนโอ้โหดูเหมือนกับว่าสีเขียวเนี่ยมาถึงพอดีเลยนะทุกคนแล้วก็ตามมาด้วยสีแดงนั่นเองนะครับน้องๆ รอบสองเราก็ชนะนะครับทุกคนแน่ตายเถอะนะถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมทั้งคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะคือแบบถ้าเกิดเราเล่นแบบชิลๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเล่นแบบผ่อนคลายได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนั่นเองนะครับเลยเนี่ยนะทุกคนคือเกมสร้างสะพานกันนั่นเองครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับโอ้คราวที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่น้องสาวแสนสวยของพี่นี่เองนะฮะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับน้องๆอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็มีครับทุกคนผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Time coming up, out of my mind, but my time ain't enough.
บ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am, and the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.